มา
กูสงสารพี่ก้าสุดแล้ว <laughs> พี่ก้าขับรถผ่านไป
ขับรถผ่าน
ขำพี่ก้าน่ารักนะวันนี้พี่ก้าก็ รีบมาส่งเราจัด
เขา เฮ้ยทำไมเขาขับรถผ่านเนี่ยเรามาถึงไวเหมือนกันนะเนี่ย
เราถึงนานมากแล้ว เราต้องรีบกลับไป จัดการงานกันต่อเดี๋ยวไม่ทันเพราะว่า โหนี่ของมันเยอะวันนี้เราไลฟ์รวมแบรนด์เนาะ แล้วเดี๋ยวของเราต้องเอาไปวางแต่ละที่แต่ละที่
ใช่เดี๋ยวนี้ แต่ดีว่าเมื่อคืนพอวางไว้บ้างแล้ว
กูเนี่ยเช้าอ่ะ มึนเลยปวดหัว ไหนเพื่อนๆทำอะไรกันอยู่ รถไล่ขำพี่ก้าคือพี่ก้าเขาวนรอรับนะครับไม่ได้จอด
<laughs> ต้องวนอยู่
ก้าวนพี่ก้าน่ารัก
เหมือนเราเล่นซ่อนแอบ <laughs> แต่เราเห็นนะ
ไม่เราสนุกเรานี่เรา ดู FC น้องๆน่ารัก
ใช่ ต้องแบบ ขอบคุณทุกคนมาก
สบายสบาย ไหนเพื่อนๆทำอะไรกันอยู่
ๆทำอะไรกันอยู่ครับอุ้ย5,900เลยคนดู6,000ละ
เยอะกว่าตอนขายของอีก
ใช่ แต่ก็จริงนะเยอะขายของต่อไปนะ
<laughs> จริงเยอะกว่าตอนขายของ
ผมว่าเยอะเยอะกว่าละ
นี่น่ารักน่ารักเลย ดีใจนะจะได้เจอน้องๆง่วงเลยกูเนี่ยง่วงเลยตอนเนี้ย
เริ่มง่วงกันแล้วครับ
<coughs> ง่วงมากๆนะครับแต่ว่าก็ เจอมาทักทายอยากทักทายน้องๆทักทายแฟนๆของน้องๆกันแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราต้องรีบกลับไป ทำงาน
ทำงาน
ไปจัดการงาน <laughs> ให้ไว ใช่ของพี่ต้นคนดูเยอะมากเห็นนานแหละดูสภาพผมด้วย
เออ
เกลียดฟิลเตอร์มึง
พี่ว่า เขาจะรู้ว่าเราอยู่ไหน มีน้ำตาลเข้ามาเหมือนกัน
ทักทายครับผม เจอฮาจองไหมไม่เจอเลยครับน้องเขามากันที่ไหนกัน
ยัง ไม่ ยังไม่เจอใครเลยครับ
ไม่เจอใครเลยครับเจอแต่พี่ก้าวนรถไปมาอยู่
ใช่ครับอยู่กันสองคน
เมื่อวานไลฟ์เหนื่อย
วันนี้เท่วันนี้เท่นะครับ เฮ้ย สะท้อนแว่นไม่ได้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 
<laughs>
อยากเล่นนะอยากเล่น โอเคครับ
ไม่เคครับอ่ะไหนดูดิดูคนดิ
เดี๋ยว 8,000 8,500พี่
เพื่อนๆน่ารักน้องๆนี่น่าจะออกมาถึงกันสักพักแล้วเนาะแต่เราก็เจอกันแป๊บหนึ่งนั่นแหละทักทายอยากทักทายเพื่อนๆน้องๆกันแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวต้องขออนุญาตรีบกลับไป
ใช่ใช่ครับ ทำงาน
ทำงานกัน เห็นอย่างนี้เดี๋ยวกลับไปไม่ทัน <laughs> เดี๋ยวซวย
บ่ายสองกว่าจะถึงอีกกว่าจะขับรถไป
ว่า เซ็กซี่ ใช่จ้ะ <laughs> กินข้าวกันยังครับผม วันนี้ต้องสนุกแน่ โอ้ไม่หรอกวันนี้ผมไลฟ์กับแค่น้องผงขิง จริงๆถ้าไม่ติดนะถ้าบอกน้องๆก่อนนะว่าอะไรนะ เราไปเที่ยวคูบอลกันแต่ว่าให้เขาไปเก็บของสบายๆกัน
ใช่
ได้มาเจอทักทายก็ดีใจแล้ว มีเพื่อนๆมานิดหน่อยเราสองคนเราต้องบอกเรื่องนี้ก่อนนะคุณต้องบอกเพื่อนๆว่าอย่าไปเครียดอย่าไปเปรียบเทียบกับใครของผมเนี่ยผมรู้สึกว่า โอ้ย FC น้องๆมาแค่นี้นะถ้าเป็นแบบของเรานะแค่นี้ก็บุญแล้ว <laughs> แค่เรามาแค่นี้ไอเบสสาวสวย
<laughs> เขามองจากแว่นผม ผมจะสะท้อนให้ดู
เมื่อคืนสนุก
ใช่เมื่อคืนสนุกครับ
ใช่ใช่
เมื่อคืนรู้สึกเป็นไลฟ์ที่ หยาบสุดใน
อยากสุดในชีวิตกูเนี่ยแหละ
<laughs>
หยาบคายมากแต่ก็สนุกดีนะครับผม เบอร์นี่ นั่งมามึนหัว นั่งดูสาวกันอยู่
ใช่ แล้วเขา นั่งน้องๆมาตอนไหน
ผมไม่รู้เรื่องเลยนะเพราะว่าผมไม่ได้ผมแบบไม่อยากรบกวนใครส่วนตัวเลยผมไม่ได้ทักคุยใครส่วนตัวสักอย่าง
<laughs> น้องๆมาตอนไหนครับ ใช่ นี่พอรู้ไหมครับ
เรามาแบบว่าเหมือนปกติที่สุดอะ มาแล้วก็
น้องมาแล้ว
แบบ
อ้าวเขามาแล้วเหรอ
ส่วนตัวอยู่อ้าวน้องอยู่ไหนกันแล้วอะ
อ้าวหยุดถึง มาเอาน้องมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ อ้าว มาถึงนานแล้วอ๋ออ้าว ถึงแล้วพี่
ไหนวะเดี๋ยวเราค่อยเดินโอเคเดี๋ยวเราลงดูเผื่อดูน้องๆกัน
เออโอเคครับ โอเคครับพี่ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ